บรรยากาศสวยงามอีหลีพี่น้องคักหลาย
ສະບາຍດີ
สบายดี
ສະບາຍດີ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเด้อมื้อนี้บ่าวเสียงซำใต้ก็ยังอยู่กับแม่คงออนทัวร์เนาะแม่คงออนทัวร์มาฮอดเมืองซำใต้มือมือใด
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เนาะบ่าว
ดึกเลย
เจ้าบ่าวเสียงชวนไปเลาะแล้วก็เที่ยวทางเมืองเชียงคอนแล้วก็มาเมืองซำใต้เนาะ
แม่นแล้ว โดย
แล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้บ่าวเสียงซำใต้จะพาแม่คงออนทัวร์เลาะชมธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของเขตชนบทเมืองซำใต้
โดยเส้นทางที่จะไปเส้นทางไหนไอ้
เส้นทางเราจะไปนี่ไปฮอดชายแดนเวียดนาม
โอ้
ลานทาเล้าแล้วก็จะเห็นวิถีชีวิตแล้วเราก็จะไปหาของป่าของกินตามธรรมชาติเฮ็ด
กินอาหารแบบธรรมชาติของชาวซำใต้เนาะ
เจ้าแม่นแล้วเป็นอะไรนั้นก็ติดตามชมไปนำกันเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทางช่อง
ครับ แม่ของออนทัวร์แล้วก็บ่าวเซียงซำใต้ครับ ออกทริปร่วมกันครับใน
เจ้า
ต้นหน้าหนาวครับผม
เจ้า เพราะว่ามีภาพงามๆให้พี่น้องได้รับชมเลยเนาะเอาไปกันเลย
โดย ไป
ไป
เจอกันว่าอัน
ตอนตอนนี้เราก็
เอามันซื้อน่ะไอ้เดี๋ยวเอา
ตอนนี้เราก็เดินทางเนาะได้เวลาเดินทางกับแม่ของออนทัวร์เนาะเพราะว่าจะเดินทางไปที่
ว่าอู้ตัวไอ้มาเจอน่ะ อู้เลย
อ่าชายแดนลาวเวียดนามหรือว่าชมวิถีชีวิตแถวชนบทเนาะ
อู้เมื่อตัวนี้นะ ก็คือว่าแม่นั่นแหละมีไอ้นั่น
เรียบร้อยให้แล้ว
เส้นทางเส้นนี้งามเลยเส้นทางเส้นนี้
โดยงามหลายสนิท
เจ้าเขาหักกะสร้างแล้วประมาณ สองสาม ปีก่อนๆนี้ดอกนะทางเส้นนี้จะมีซ่องแยกไอ้
ทางแบ่งมาเนาะ
ทางแว่งนี่นะ
อ๋อตรงไปท่งทูสามสิบลักไปท่าเล่าห้าสิบเก้ากิโลเมตรครับ
บ่อนเราจะไปจุดห้าสิบเก้านี่แหละ
ชายแดนด่าน
ลาวเวียดนาม
ซำใต้กับเวียดนามเนาะ
เจ้า
เวียดนามนี่อยู่เมืองไหนบ่าวเซียงซำใต้โซนนี้นะ
อยู่เบื้องทางทางขวามือเอ่อทาง
อ๋อ คือมันขึ้นกับเมืองใดอยู่เวียดนามอะนะ
อ่าทางขวามือนี่ขึ้นกับอ่าแขวงอันเงอาน
เฮอานเนาะแล้วตรงไปเด้บัดนี้
เงอาน เราจะไปทางนี้จะขึ้นกับอ่าแท่งหัว
แขวงหัว
อ่าแท่งหัว
แท่งหัว
เออ
แขวงแท่งหัวเวียดนาม
อ่าเมืองซัมเตอร์นี่เมืองซัมไตนี่จะติดกับสองแขวงของเวียดนามนั่นก็คือแท่งหัวและทงทุอันแท่งหัวและแขวงเงอาน
แท่งหัวและแขวงเฮอาน
เจ้า
เป็นทางป่ามาเลยเนาะ
เจ้าแม่แล้ว
มีเขามาเลยเส้นทางนี้เนี่ยที่ออกไปเบิ่งสาวเวียดนามพี่น้องครั้งแรกเลยในการไปออนทัวร์ที่ประเทศเวียดนามครับ ชายแดนซำใต้เวียดนามครับไปเจอกันเด้อครับ
อ๋อ อืม จ้าจ้า
เขตนี้งามสุดเลยเขตนี้
เส้นทางจากเมืองซำใต้ไปชายแดนเวียดนามเป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วก็วิวธรรมชาติสวยงามทุกเส้นทางเลยครับกำลังขึ้นเขาครับ งามหลาย เส้นทางสู่ชายแดนเวียดนามครับข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นเขาลาดชันประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หมู่บ้านนี่ผมมีเลยครับโอ้จุดนี้พี่น้องโอ้ครับจุดนี้งามหลายเออธรรมชาติสุดยอดเลย
งามเลยจุดนี้ นี่คือป่าไม้สงวนแห่งชาติได้
อันนี้คือป่าสงวนแห่งชาติที่เมืองซำใต้
ป่าสงวนสายน้ำซำ
เพียงผือโอ้นี่คือเขตเขตป่าอนุรักษ์เนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
อยู่ในสายน้ำซำครับลงเขาครับทางนี่สวยงามพี่น้องแล้วก็ลาดยางอย่างดีเลยครับสายบิ๊กไบค์สายทัวริงนี่เส้นนี้นี่ขี่รถม่วนแฮงพี่น้อง
ม่วนแห่ง
มันมีโค้งแล้วก็ขึ้นเขาตลอดเส้นทางเลย
ทางงามตลอดเลยเสียนี่
แม่นแล้ว ครับลงไม้ดีก็ใหญ่ๆครับเป็นป่าธรรมชาติแล้วก็เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติที่แขวงหัวพันครับ
เฮา
มาสิบกิโลเมตรนี่มันจะมีน้ำตกอยู่ข้างทางสวยงามดาที่เราขับรถไปชมกันพี่น้องภูเขาอย่างสูงเลย
โอ้ความรักแน่อะไร
มันน่าเซลนี่วะ
บ้านบ้านนาแซวนี่หาลักแล้วใกล้นั่นไปให้ยังไกล
อ๋อปากเองหมูนะ
โอ้
สุก
ฮะ
อ่า
งานศพวะเขาถึงงานศพเลย
เออคือจิแม่น
งานเผาเตรียมเผาวะ
งานส่งสการวะ
หัวก็รู้
หัวหวยก็รู้ บ้านนี้เป็นบ้านชนเผ่าม้งอยู่เขตนี้น่ะ
สะพานข้ามห้วยก่อรู้ครับเป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งครับทางไปชายแดนเวียดนาม ริมๆครับ ฮักสาวซำใต้ ตั้งเดือแต่งเดือซื้อซื้อเพลงกันนั้น
อ่า
งานศพกินเนาะ
แม่น
น้องหมู่บ้านนี้มีงานครับจะงานอย่างน้อง กำลังเตรียมงานครับ หายเข้ากล้องกันนะโอ้
<laughs>
<laughs> หมู่บ้านชนเผ่าม้งครับ
บ้านไตเขตเออ
บ้านไต้วะ หมู่บ้านชนเผ่าไตแดงครับ
กีนี่ม้ง
แล้วลูกเขาผ่านก่อนเด้อ ไปเลย
เต็ม <laughs> หลังนาย
อากาศเย็นและก็เส้นทางสวยงามหลาย ป่ามาเลยครับหมู่บ้านคนกานาหน้าที่กินผ่านครับ
อยู่เขตนี้ทุ่งเพียงน้อยเขาเจ้าจะ บ่บ่ตั้งบ้านตั้งเฮือนหลายปานเลยนะ
ป่าล้วนๆเลยครับ
แล้วก็เป็นจุดส่วนหลายก็จุดป่าสงวนแห่งชาติสายน้ำซำ บ้านภูแล
บ้านภูแลเมืองซำใต้ ค่อยถามเจ้าเด้อ บ่าวเซียงซำใต้ครับตอนนี้เฮาฮอดไสเลยครับ
ตอนนี้ฮอดบ้านภูแล
บ้านภูแลเมืองซำใต้เนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
อันนี้เป็นหมู่บ้านชนเผ่าอย่างไงอันนี้นะ
ชนเผ่าไตแดง
ไตแดง
เจ้า
หมู่บ้านที่ซำใต้นี่หมู่บ้านไตแดงหลายเนาะไอ้เนาะ
แม่นกวมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะแม่น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นชนเผ่าไตแดงที่อยู่ซำใต้เนาะ
ส่วนหลาย แม่น แม่น
โอ้พี่น้องครับ หมู่บ้านดั้งเดิมครับ หมู่บ้านชนเผ่าม้งครับ มีแต่ภูเขาสูงขนาดพี่น้องเลย เส้นทางอย่างดีเลยครับ
ช่วงช่วงนี้เขาจะเอาไปเก็บเกี่ยวข้าวไห้เก็บ
โอ้
ผลปลูกนี่บ่มีคนอยู่เฮือน
โดย นี่ก็อยู่ช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวเพราะเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บหมากสาลีของ น้องชาวเขาชนเผ่าม้งครับ มีคนอยู่คือจะคนเลยครับ เอาเอาเลยวะ
เออยัง
โอเค
เกี่ยมจะลงลงฟูเนาะใต้
เป็นเส้นทางลงเขาเส้นทางที่
สันลงตาม
สวยงามที่เมืองซำใต้ครับ
สันฟู
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่แบบไฮไลท์ในการเดินทางมาเที่ยวครับพี่น้อง โอ้งามหลายงามหลายพี่น้อง ทางลงเขาครับไปชายแดนเวียดนาม
เดี๋ยวนี้มันคิด
โอ้สูงชันแฮงพี่น้องนะฮะ
ยังยังลุมจอดลุม
อ๋อตัว เส้นทางถนนโคตรดีเลยครับแล้วก็วิวงามหลายพี่น้อง
วิวสดสุดสวยเลย นี่แหละ
จอดดีวะ
อ่านี่จัง
อันนี้ไปของทางทาง อ่า อันอินอัน
นี่
คัดโคงนี่เนี่ย
โอ้ทางนี่โคตรงาม
โอ้โค้งเลยโอเคจอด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 
เออ โคตรนี่สามสิบหกองศา
ดีวะ
<laughs> นี่
ความโค้งอยู่ที่สามสิบหกองศาครับ โอ้งามหลายพี่น้องเส้นทางนี้
คู่
ทางหน้าเฮานี่ก็จะมีน้ำตก ความสูงนี่อยู่ สามเมตร
สามเมตรเนาะตาดหยังซื้อตาดซื้อตาดหยัง
สาว เขาเอิ้นตาดซาววา
ตาดซาวา
อ่าตาดซาววา น้ำตกตาดซาววาที่บ้านเป้าเนื้อ เมืองซำใต้
อ๋อมันจะมีบ้านเป่าเหนือเป่าใต้เนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
ตาดซาวาโอ้นี่วะ
บ่อันนี้อันนี้หัวหัวงาน <laughs> ยังต้นต้นตำรับไอ้นี่อ่ะ
โรงงานเนาะ
นี่
หน่อยเออเนี่ย
Nó mình nháng lát trồng nắng thì có vẻ mà được theo đi cho nó to kia nó lo
วิวงามเลย
งามหลายบรรยากาศ
โอ้เฮามาถึกสวงในย่านนี้ก็งามเนาะพาแลดจอบแลดเฮืองนี่นะ
งามเลย นั่นแหละฟ้ามันใส
ฟ้าใสเนาะ
จุดนี้ก็งามนี่
ตัวนี้งามแหง
เก็บเป็นจุดวิวพอยต์คือสิคักเนาะบ่เนาะบ่โค้งอันนั้นน่ะ
เออ
เห็นอยู่หน้าผาเลยบ่นี้โอ้สูงชันหลายพี่น้องเอ้ย
อาแม่ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวเสียงกับพาแม่คงออนทัวร์แล้วก็เต้ลอนเต้ตะลันทัวร์เนาะมาฮอตมาถึงจุดบรรยากาศชมวิวตาดซาวาทุกคนเนาะนี่งามงาม
บรรยากาศสวยงามอีหลีพี่น้องคักหลาย